ของมาส่งแล้วของผู้ใดบุมาส่ง
คือบ่ได้เสื้อ คือบ่ได้เสื้อ
น่าจะเป็นของน้องมานะ
เหรอ
อะไรนะคะ
ของไปรษณีย์
ที่แม่ฝากมาให้เหรอ
เดี๋ยวไปส่งของใช้มาให้แม่ ถ้วย บ่วง
ไป
ถ้วย
หม้อ
นั่ง
บวง
หม้อ กระทงกระทะมีเบิด
ถ้วยบวงเอา
ต้องเกิดรุ่นใดเอาเอิ้นถ้วยบวง
อุ๊ย
ถ้วยบวงอ่ะ
หยุด
เกินรุ่นไหนอ่ะ
เราเฒ่าแล้วเด้เฮ้ย
บุรีกันแล้ว
โอ๊ย บ่เป็นตาตื่นเด้อ
ตัวตื่นอีกเอ้าพี่จูว่างตื่นประมาณเท่าไหร่มา
ตื่นประมาณ
แปดโมงสามสิบ
แปดโมงกว่า
อาบน้ำออกมาจับรถได้ออกมาเลย
คือทานคือทาน
ตอนนี้สาวผมยังสิบ่ทัน
เตรียมเขาเวลาให้มี
อิหยังเนาะ
นี่สวยวะอยู่นะ
เอา ฝาดอยู่หลังรถ
เออ อันลืมเอาสาดมาอีกแล้ว
ไปเอามาแม่ไปเอามาปูนางดู
ว่าหันเห็นอ่ะว่าเห็น
ฝาก
ว่าเห็นมีมีนอยู่ปากทางมาแล้วก็หอนไว้เด้
ไป
ต้องเอามาอีหลีเว้ย
เอาขี่รถมอไซค์ติ คันมอไซค์ฮอดไวไวดอก
ฝากแน่ แม่บ่เอาฝากมาลาบู
เป่าผมให้มันแห้งได้เด้อมาหนาหวีผมแหน่
บอกใครเนี่ยบอกบอกอยู่เปล่าวะ
หวีก็ท่านได้หวีอยู่
ออกยกเล็บปาวาว
อันนี้เห็นไหมอันพับพับอันนี้เห็นไหมพับอันนี้เห็นไหม
เอากล่องสีขาวแฮะ
อันใดอันนี้นะอันใด
กล่องสีที่สัตว์แท้
บ่เซ็ตเนาะ
ของผมคือดำ
ไม่จูอันนี้ข้าวเรียง
เบ้อขนาดเราท่านได้ลงรถด้วยเนี่ยพี่ต้น
มี คือแน่นอนแท้วะ
ก็ทำงานหนักแค่วะ
สวัสดีครับ
ไอมาจะสามแยก
ใส่มันจะใส่กว่า
สามแยก
โอ้ my god
เยี่ยม
อ้าว
เนี่ย เนี่ยคนดังอะเห็นไหมเนี่ย
อย่าไปหาไก่หนาให้คึมคึมๆอยู่นั่น
อืม
เอาเขา
อารมณ์เขาบ่ใจจอยดิ
เอาลงมาจอยติ
หน้าบูดซื่อๆดอก
เออบ่จักแล้ว
มันจะตื่นเนาะ
ระวังเขาวีนทันที
ถ้ากวีนเหมือนกัน
เอามาปูใส่ล่ะ เออเอามาปูให้นั่งในปวดหัว
ศาสตร์นี่ต้องเอามาปรุงยามมื้อแลงเพราะว่าเราสิซ้อมข้างนอก
แม่น
แต่มื้อแลงน่าจะบ่ได้ซ้อมดอก
เป็นหยัง
ฟ้ามันครึ้มเนาะฝนตก
โอ๊ย
ก็มั่นใจใช่ปะ
คูเข้าได้ซ้อมตากฝนซะล่ะ
เที่ยงกินข้าวกับหยัง
ข้าวไม่กินข้าวเช้าทุกมื้อ
ก็คือปิงตบได้สอง
ไม่มีเรือไปละ
บักมืด เออ นั่นล่ะปูนั่นล่ะ นั่งนั่นล่ะ
กินข้าวปะ
ไปย่างไปเบิ่งติล่ะปะ เราบ่ทันเคยย่างไปครัวใหม่จักเที่ยอยู่ พี่บ่ทันเคยย่างไปครัวใหม่จักเที่ยอยู่
ทันบอ
ท่านกินท่านอยู่ดอกหมู่ผู้ไกลพ่อตาอาบน้ำ
อืม
ไปย่างไปหมู่ก่อน
จากโมงไปกินบ่ทันดอกเอาตังค์นี่แต่ร้านศาสตร์ก็นั่งกิน
นั่นเด้พี่สวยก็อยู่พู้น
มา มานั่งกิน
พี่สวยเลานั่งเฮ็ดหยังอยู่หั้น
ตลกเขาคิดว่าเขียนทับนี่ตลกเขาเดียว
ตลกพ่อใหญ่แหลม จนเสียแล้วเนาะอัน
เป็นไผพี่โอมบ่
พี่โอม
พี่โอมอยู่ไสล่ะ
พี่เหมียวกับอัน
อ๋อพู้น
อุ้ยเก้าโมงแล้วเด้คนว่าไปกินข้าวเลย
เก้าโมงเสียท่านดอกบนเขาขึ้นเวทีแล้ว แต่ตอนพักยังไปกินก็ได้
เดี๋ยวก็ไปไปตักมาไว้ก็ได้
แม่ในยูทูบบอกว่าเป็นมินิมินิยูทูบ
มินิยู
เป็นอะไร
แก๊งยูทูบเบอร์ติ
น้อยวะ
แกงยูทูบเบอร์มินิยูทูบ
ต้องน้อยกำลังกำลัง กำลังสิเจะเริ่มเติบโตไง
เออ
เอาทอหวยบอมีใครเอามาเลย
สวยโฟมเด้มีอะ
เขามีให้เยอะแล้ว
มีอยู่จิ
เขาไม่มีให้ด้วยล่ะ
เขาไม่มีให้นะ
เขาแจกถ้วยเราแล้ว
โอ้ยนี่ใส่อยู่กินอยู่นี่ตลอด
ให้ไปซื้อกับใคร
เออ กับพี่ก๊อฟ
เออแน่
เรียนหนี
เออ ให้มันได้จังสี่แน่เนาะ
อ้ออ้อโอ้ได้หยังกินน้อนั่น ครับครับเซเว่น
เอาเนี้ยจะมาตอนมาหงกิน
นี่เดี๋ยวครัว พี่บอยสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ป๊าดสุด
แตกต่างจากตัวมันขึ้นนิดนึง
เมื่อคืน
พี่จอยสวัสดีครับ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
โอ้ยนางว่าแรงเกียงตึงแหม
โอ้ย
หัวใหญ่
นี่ไงโอ้ขั้วไงขั้วไง
ก็เดี๋ยวมาเบิ่งเด็กเสีย
อันนี้ของอันนี้ของลำเพลินโชว์
เอาเหรอ ดูหน่อยดูหน่อย เขาได้อะไรกิน
เขารู้ว่าเป็นของลำเพลินโชว์
เอาก็นั่นไงป้ายเฉลยอยู่
ไก่ไก่ไก่แม่สวัสดีครับ โอ้บ่ได้ย่างมาครัวจักเที่ย
อืม
อันนี้เฮ็ดเช้าหรือเฮ็ดเที่ยงแม่
ตัวนี้ลวกไว้ซื้อโปรแก๊สสิใส่แก๊สให้มันหมดนะเหลือแค่หนึ่ง
อืมอันนี้ลำเพลินโชว์อ๋อนี่เดี๋ยวสาวน้อย โอ้เขามีป้ายตัวนี้
ตำแตงเข้าไป
หน้าหมู
ตำแตงมาตำมะควร
บ่เคยย่างมาครัวจักเที่ย
ท่านอยู่ติ ท่านอยู่บ่
กินโล
ก็ตักไปเลย
ยัง
ตักไปไว้ย่ำเพิ่นให้พักเบรกก็พักกันกินถ้ามากินเขาวนั่นนะ
อยากกินตำอันนี้ไหม
แต่ว่าอีเฮ็ดท่านบ่มาค่าโคกไว้บ่ได้
พะโล้บ่หยัง
มีถ้วยใส่บ่ตำน่ะ
ตุ๋นหมู หมูตุ๋น
จานตื่นโกงตื่น
อ้อข้าวเต็มหม้อเลย
ยกเลิกสแตนบายแล้วกันเนาะก็ได้พาไปกิน
อันนี้คลังสินค้า
หิวแห้งบ่หันไม่จนเบิด
พะโล้บ่แม่นบ่คือเป็นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
พะโล้
ไม่ใช่พะโล้
ไม่ใช่พะโล้อะไรทำไมมันกินพะโล้ออกอย่างนี้
จับชายบอกบอก
จับชายไหม
ต้มคะน้าหมู
จับชาย
จับฉ่ายใส่สามชั้น
กับไทยคือหยังวะ
โอ้
ก็ต้มจับฉ่าย
จับชายหมี
ผักชนิดหนึ่ง
รถเอารถแม่เลยครับอะไรคือกับไทย
โอ้ยแม่แม่
ปานมองแวบแรกบ่ได้มองว่าเสลี่ยงเดะนี่
เอาคือว่าหูเสีย
ที่มองแวบแรกบ่ได้มองว่ามันเป็นเสลี่ยง
นี่แหละครับบรรยากาศเก่มื้อนี้พากันหิว
แล้วเขาย่าง ได้ที่ที่
ครับแม่
อีต่อหมาเอาใจต้องไปที่หุ่น
ไว้เพื่อคือแท้
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ขนาด เขากันยังอยู่เออเออมานี่สิพาออกให้
ปะลวง เขาเอินขึ้นเวทีแล้ว
เออ
เออ
อยู่ไกลๆนี่จะโดนสั่งเรียกอีหยังนี่คือไปเห็ด
แล้วกำลังหิวอารมณ์อยู่
เออ
น้ำ
เป็นไงลูกแล้วมา
เล่นมากับเต้นกับป้อนว่าไร
อยากกินกับตำบักหุ่ง
ครัวก็มีเอามายายหยังไว้นี่น้อ
หนวดหนวดอิหยังก่อนมาก่อนปะคะ
มันวางมาพอไง
อ๋อ นี่ห้องอยู่โดม
คุณหมอยังว่าเขียนกัน
อ๋อเป็นห้องแอดมิน
มองดูพี่น้องแต่ก่อนนะบอก
ได้เลยให้มาหานั่นนั่งถูเกิบอยู่
เว้าให้ฟังได้บ่เป็นอย่างน้อน้องคือเศร้าแท้
บ่ได้
นั่งคอโศกโศกใครจะมานั่งกินเขา
มันเศร้าหลายมันก็หาหยังบ่ทันเนาะมันฟ้าวมา
แม่น
แต่ว่าก็ได้กินข้าวอยู่คำสองคำอยู่
บ่คำละอิ่มเลยล่ะ
มันบ่เหมือนมันบ่ได้หิว
แต่มันจะต้องกิน ระวัง มานะกินลูกชิ้นไหม อุ๊ยปอนปลาข่อ
อะไร บักข้อ
อือ
มันคือตาแซ่บแท้
ถุงละซาว
บ่โคตรแต่หมู่บ้าน
ฉี่แตกอีกแท้
ไอติมด้วยใดย่านขี้แตก
อ๋อแต่ แต่มื้อวานเพิ่นบ่ขายบ่มื้อนี้